340สักหน่อย440สักหน่อย 1,400 ค่ะเท่าไหร่วันนี้มาดูเลยรอบ2ของวันนี้นะคะ 6,500 เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมอีกแล้ววันนี้ Cashier Win ค่ะ PG Slot Wallet สล็อตแตกง่ายปั่น Cashier Win ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชม Cashier Win ค่ะขอกันมาเหมือนเดิมเลยจ้าบอกว่าปั่นให้ดูหน่อยสินั่นนู่นนี่ให้ดูหน่อยสิวันนี้ปั่นให้ดูค่ะวันนี้เลือกเป็น bet 10 บาท แต่ซื้อ future buy นะคะ500 บาทนะคะเห็นไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวกดซื้อไปเลยจบนะคะ เข้า free spin เลยจบ อยู่แล้วเนี่ย ฟรี8 multiple 8แต่ว่ามันสามารถเลือก multiple เพิ่มขึ้นได้กับรอบหมุนเพิ่มขึ้นได้คุณผู้ชมให้ได้สีเขียวเท่านั้นนะคูณ10มาแล้วนะคะ อ้ายแบบนี้ไม่ได้นะฟาวนะคะ จบเกมค่ะเริ่มใหม่อีสัตว์กูต้องมาซื้อ future buy ใหม่เนี่ย ปกติมันไม่เป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมดิฉันได้ตลอดนะคะ มาเดี๋ยวลองดูกันอีกสักตั้งเป็นไรไป นะคะ เอาสิเอาสิ ยังไง มา อีกสักรอบสองรอบนะคะ อย่านะมึง ให้มันได้อย่างนี้นะคะ14ค่ะ10 รอบมาคุณผู้ชมขอเป็น12ครั้งเหอะ เห็นไหมเนี่ยโลภนะคะผลของการโลภอีดอกเอาใหม่ซื้อใหม่500วันนี้แปลกมากคุณผู้ชมโอ้โหสีเสื้อไม่มงคลนี้เองนะคะ ไม่เป็นไร ของใหม่เลยนะคะ มา10ละ ฉันไม่ยอมแพ้อีกต่อไป12ละ มาค่ะอยู่ที่ multiple การคูณนะคะ คูณ10ค่ะ ยังไง คูณ12แล้วคุณผู้ชม คูณ14แล้ว คูณ16แล้วคุณผู้ชม เห็นไหมล่ะ
Nope.
อย่าแผ่วอีดอกตอนนั้นกูนิ่งไปเลยค่ะเพราะลุ้นหนักค่ะ อุ้ยเรียบร้อยคูณ20ค่ะคุณผู้ชม กดเลยดีกว่าเนาะ12ครั้งคูณ multiple 20ปะคุณผู้ชมต้องไปละนาทีนี้ต้องไปแล้วค่ะอย่ายืน อึ้งนะคะเหมือนไพ่หินหีมันก็ไม่ใช่นะคะ มาแล้วมาแล้วอู้กระจายไปหมดคุณผู้ชม3 ยี่ค่ะเอามาอีก40เป็นอู้120หรอ คูณ20แล้วหรอ ว้ายเรียบร้อยค่ะอาแปะโผล่ super mega win ค่ะ760 บาท760 บาทมาแล้ว นะคะ โอ้ยยังไงวันนี้ตัว K มาคูณ20เป็นไรอะ320มาโอ้โห เห็นไหมล่ะ big win 320 บาทค่ะ อีกสักหน่อยเป็นไรไปอะ เห็นไหมล่ะประทัดหรอ400เลยหรออุ้ยอะไรอะอั่งเปาหรอ200หรอ ว้ายคุณผู้ชมโอ้โห super mega win ค่ะ600 บาท600 บาทนะคะQJ ค่ะยังอยู่240ประทัดเมื่อกี้นี้อีก190 บาทอะไรก็ไม่รู้มองไม่ทันอุ้ยอะไรเครื่องรางแล้วกัน400ประทัดอีก140มึงยังไม่หยุดอีกนะคะตัว A 480แล้วคุณผู้ชมโอ้โห เลิศจริงๆเลิศจริงๆเลิศจริงๆนะคะต้องบอกว่าเลิศสมคำล่ำลือเลอค่ามาก super mega win 1,490 บาท เลอค่านะคะ สุดปังมากคุณป้านะคะ สุดปังสุดปังค่ะ ปังปรังปังปีสุดปังเลยนะคะ โอ้ my god QK ค่ะ60อันนี้ได้อีก3โอ้160นะคะ คุณผู้ชม มาละมาละมาละมาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชม super mega win ค่ะ700 บาท เลิศจริงๆ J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  5ตัวไปเลย270โอ้โหมันแตกกระจาย PG slot สล็อตแตกง่ายของจริงค่ะคุณผู้ชม big win เข้าไปแล้วค่ะ270 บาท มันแตกกระจุยเพราะคูณ20อีดอกคูณเวลตันนะคะ ว้ายตัว J ค่ะ อุ้ยเอาอีกดอก240เอาประทัดอีกหรอ240หรอ เลข10อีก80นะคะโอ้โหเอาอีกพุ่งมาอีก เลิศ เลิศ บอกให้ว่าเลิศการันเตอร์ทูการันตีของจริงค่ะ mega win ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้การันเตอร์ทูการันตี super mega win ค่ะ570 บาท
Nope.
Total win แล้ว นะคะ 4,770 บาท
Nope.
เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมแนะนำให้ซื้อ future buy เข้าช้าแต่เข้าแน่นอนคุณผู้ชม เมื่อกี้บวกมา 4,700 เลยอะซื้อ future ประมาณ 1,500 1,600 1,500 อะไรเงี้ยได้อยู่นะ เนาะเพราะอันนี้รวมเสียไปนะ แต่มันตาละ500ไงอยู่แล้ว อยู่แล้วค่ะ fast track ให้ชีวิตตัวเองค่ะ อย่าทำให้ชีวิตยากยุ่งยากมากมายค่ะคุณผู้ชมมีเงินก็ใช้ไปเลยนะคะ คูณ10มาละ มาถึงพวกคูณ10ละ คูณ12แล้วพี่สาวให้ทำไงเอ่ย อ่ะเห็นไหมล่ะอีสัตว์วันนี้มันไม่ได้ของจริงอีเหี้ยใส่เสื้อไม่มงคลไงใส่ผิดสีค่ะคุณผู้ชม bet 20แล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะคะซื้อ future buy ไปอีกแล้ว ยังไงกันเนี่ย พอเข้าช่วงนี้จะเงียบๆนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าลุ้นค่ะ อีดอกต้องมีสมาธินิดนึงเนาะ ยังไงขอเหอะ เรียบร้อยคุณผู้ชม เลิศ เสี่ยวกรีค่ะคุณผู้ชมเสี่ยวกรี16มาแล้วค่ะ18ก็มาด้วยค่ะ เอาไงดีวะ ไออีเหี้ยนี่ถ้าอีเหี้ยนี่ทำกูฟาวนะโดนตบ10ครั้งมาแล้ว มา อีกสักหน่อย หยุดเลิศหยุดโอ้ลอดเห็นไหมทำอะไรได้อย่างนั้นคูณ20ค่ะสูงสุดเลเวลคูณ20 multiple นะคะ10ครั้งคูณ20ปะ ไหนอ่ะสักหน่อยสักหน่อยนะคะ มาแล้วคุณผู้ชม มาอีกแล้วนะคะ เรียบร้อยคุณผู้ชม big win ไปแล้ว big win ไปแล้วค่ะนะคะ อยู่แล้วโอ้ย mega win ไปเลยพี่สาวให้ทำไงได้ล่ะ One Love โบราณมากเพลง นะฮะ240ค่ะ อยู่แล้วตัว K พี่สาว240เหมือนเดิม ตอนนี้คูณ20นะคะอะไรก็ได้คูณ20มาเลยค่ะไม่เก่งไม่กลัวต่ออำนาจมืดใดๆนะคะ106ค่ะเลิศมาก160ค่ะ หุย ซองเงินอั่งเปา800เลยเหรอโอ้ my god
Nope.
พี่สาว ว้าวนะว้าวซ่านะ mega win การันตีถูกการันตีค่ะ800บาท นะคะ ก็ต้องให้เขานะเพราะมันแตกง่ายเนี่ยมันเข้าปุ๊บมันเข้าเลยอุ๊ย10กับตัว J นะคะ80บาท โหอั่งเปาตัว J 280และ อยู่แล้วการันตีถูกการันตีอีกแล้วพี่สาว big win ค่ะ520บาท หนึ่งครั้งสุดท้ายมา สันหน่อย340สันหน่อย440สันหน่อย 1,400ค่ะ ตัว J อีกไหมอุ้ยเสียดายนะคะคุณผู้ชมอ่ะไม่เป็นไรค่ะรอบนี้เข้า big win ไปแล้วคุณผู้ชมแบบนอนมานอนมานอนมาของจริงค่ะการันตีถูกการันตีที่ mega win ค่ะการันตีถูกการันตีสุดท้าย super mega win 2,180 บาทอยู่แล้วยั่วๆจ้า โอ้ K อีดอก ได้ตัว K หมดเลย งง อยู่แล้วอยู่แล้วหรือเปล่า big win เนี่ยมันอยู่แล้วหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม mega win การันตีทูการันตีที่ super mega win ค่ะ 1,640 บาท เอาล่ะค่ะคุณผู้ชม total win เท่าไหร่วันนี้มาดูเลยรอบ 2 ของวันนี้นะคะ 6,500 บาท ยั่วมากนะคะลงทุนเท่ากับบวกมา 5,500 นะอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เครดิต 1270 นะคะสำหรับวันนี้อาจจะต้องลากันไปก่อนเนาะฝากไว้ด้วยค่ะ PG Slot Wallet Slot แตกง่ายค่ะใครอยากเล่นก็กดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ค่ะการันตีทุกการันตีจริงๆ PG เขาแจกง่ายแตกง่ายของจริงค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ PG Slot Wallet Slot แตกง่ายสำหรับวันนี้นะคะโบกมืออำลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ